ค่ะ
เอาไม้พันสำลีมาแปรงฟัน
เนาะก็ดีๆนะลูกเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
นะ
เนาะ
ระวังเขาจะกัด
อืมอืมมันแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสำลีเออเดี๋ยวสำลีจะหล่นลงไปในปาก
ได้ได้ คอเขา
มีน้ำยาบ้วนปากไหม
ตรงนี้ค่ะ
โอเค
นี่ อ๋อ
แต่มันก็จะไม่ค่อยอร่อย แสบไหมล่ะ
ไม่รู้หมอหมอห่อมาให้ไม่รู้ว่าแสบไม่แสบ
ไปเอาน้ำเปล่ามาก่อนไป น้ำเปล่าใส่แก้วแบบนี้มาก็ได้ อ๋ออยากกินน้ำเหรอนิดนึงนะคะเดี๋ยวทำให้ชุ่มก่อนแปรงฟันแปรงฟัน
อ่า
เดี๋ยวอันข้างนอกเราเอากระดาษทิชชู่มาเช็ดก็ได้
ค่ะ
แปรงฟันแปรงฟันค่ะแปรงฟันเจ็บไหม
เจ็บ
ไม่ดูดแล้วเอ้าดูดกินน้ำเฉยเลย
ลูกเนาะปล่อยนะ
ปล่อยหน่อยนะโอเค
เดี๋ยวเขาปล่อย
อยากกินน้ำใช่ไหมอ่านิดนึง
อ้าปากลูกกินน้ำลูกกินน้ำลูกเนาะกินน้ำลูกเนาะ
อ้าวไหลออกแล้ว เอาไหม เมื่อกี้เห็นดูด
งั้นกินทางสายยางดีกว่า
เมื่อกี้เห็นดูดนึกว่าอยากจะกิน
อืม
เอาไหม เอาแบบนี้ไหมจะได้ชุ่มคอ
ไม่เอา
เอาอ้าปากอ้าปาก
อ่ะไม่เอา เอาไว้ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยเช็ดเรื่อยๆก็ได้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้นะแม่มันจะประมาณขีดเอ้า นี่มันถอยออกมาหรือเปล่าคะที่หนูก็ลืมดูเรดี้สายเบอร์สิบหกโอ้ดูดได้ น้ำได้อะไรอยู่แสดงว่ามันอยู่ในกระเพาะอยู่ เมื่อกี้มันก็ไม่ได้เลื่อนมากเนาะ ปกติมันจะมีขีด
ลองดูดไหมคะ
ลองลองลองเอามาดิ ทำไมไม่ค่อยมีปกติมีไหมเหลือไหม
ค่ะปกติเหลือค่ะ
เวลาก่อนป้อนอาหารน่ะมันมีอาหารเหลือไหม
อ๋อจะดูด อ๋อเหลือค่ะ
จะได้เลื่อนเข้าไปอีก
เจ็บแล้วค่ะคุณหมอ
เจ็บค่ะ
เจ็บแม่
แต่ก็ดีกว่ากลืนใหม่แม่
ขนาดนี้ไม่ไม่พอนะก็ลูกเจ็บ
กลัวเพิ่นสำลักค่ะ จะเลื่อนสายนะคะ
คนหน่อยนะลูกเนาะคุณหมอทำให้ดีๆนะลูกเนาะ
เลื่อนเข้าไปอีกหน่อยนึงนะเพราะว่า มันไม่เหลือเศษอาหารเผื่อมันอยู่นอกกระเพาะเดี๋ยวมันจะสำลัก ช่วยกลืนหน่อยจ้าช่วยกลืนหน่อยจ้า
กลืนกลืนหน่อยนะลูกกลืนกลืน
ช่วยกลืนหน่อยค่ะ
กลืนหน่อยนะคะลูก
ช่วยกลืนหน่อยค่ะ
กลืนกลืน
น้ำมาอีกหน่อย สายนี่ใส่มาจากโรงพยาบาล
ใส่มาจากโรงพยาบาลเลยค่ะตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลเลยค่ะ
นิดนึงนะคะหัวสูง
ได้แล้วค่ะอืม
เออได้แล้วเนาะ
จ้ะมาแล้วมาแล้ว
โอเค ได้แล้วแบบนี้มั่นใจว่าอยู่ในกระเพาะปิดแบบนี้นะ
ค่ะ
อย่าขึ้นไปใกล้ตามันเคืองเหมือนเรานี่แหละ เราเคืองแค่ไหนเขาก็เคืองเหมือนเรานี่แหละอ่าเยี่ยม พับชายไว้หน่อยนึงพับแบบเนี้ย เวลาเรามาแกะตอนที่เราจะเปลี่ยนมันจะได้ง่ายตอนนี้ก็เอาไปเก็บเลยโอเคนะคะแม่อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้าแม่ค่ะสวัสดีค่ะเรียกได้ค่ะ